สวัสดีครับ อยู่ผมBenToZeroนี่ไม่ได้เกม Roblox ชื่อ map ชื่อว่า Escape Zombie Hospital Obby เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เป็นแนว Obby ผมก็เคยเล่นมาหลาย part แล้ว ก็มี map ใหม่โผล่มาก็เป็นแนว Obby ซอมบี้แบบ หนีจากโรงพยาบาลนี้ ก็เกมก็ประมาณนี้ก็จะมาเล่นให้ดู จะหนีได้หรือเปล่าก็ ชม แล้วกันไป โอเค เข้าเกมมาแล้ว ก็ แบบสวยนะ เดี๋ยวผมขอปรับ แบบสวยแล้วก็โอ้โห สยองนะเนี่ย โอ้แหวะ ก็สยองเหมือนกันกระโดดปกติ เกม obby ที่ อ๋อ checkpoint push level อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ push ดิ ก็เหมือนจะปิดสวิตช์ เลเซอร์ แล้วเหมือนข้างหน้ามันจะมี โอ๊ะ อะไรครับเนี่ย ท่อห้ามโดนเหรอ โอเค กระโดด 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 โอ้โห โดนขานี่นะ เอาไป เอ้ย กระโดด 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 โอเค รอด อุ้ย โคตรหลอน ตรงนี้เปิดประตูได้ ต้องกระโดดมาตรงนี้โหข้างล่างเหมือนลำไส้เลย หวัดดีซอมบี้ โอ้โดนตัวได้ โอเค checkpoint อุ้ย ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรไล่จริงๆ โอ้โห เดี๋ยวมองไม่เห็น โอ้ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ใจเย็น มองไม่เห็น นี่ซอมบี้เหรอ ขออภัยด้วย ช่วงนี้เป็นหวัดบ่อย <laughs> โอเค exit เปิดแล้ว เหมือน เดี๋ยว โอเค เหมือนตรงนี้มันจะเป็นเข็มฉีดยาหรือ เปล่า ไม่รู้ ขอกระโดด กระโดดพลาด โอเค ขออีกรอบหนึ่ง โอเค อุ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ ตรงนี้ง่ายๆ อุ้ย เสียงดังไปป่ะ อุ้ย โอเค เอาใหม่ ตรงนี้ก็ ไม่โดน โอเค ห้ามโดนตรงแหลมๆ ใช่ โอเค ห้ามโดน เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ก็ผ่านง่ายๆ อ่าฮะ โอ้โห โอเคค่อยๆไป เอ้ย โอเค ตรงนี้เหมือนจะเจอคนที่ น่าจะ AFK อยู่ เราก็กระโดดไป ข้างบนแล้วมี checkpoint เข้าท่ออีกแล้ว เบื่อเกมเข้าท่อจังเลย หุยตกใจ ไอ้ห่าตกใจนี่ ตกใจที่มัน อะไรวะ ที่มันเป็นกับดัก แล้วหลงทางท่ออะไรเนี่ย เฮ้ยทางนี้มีทาง เปิดได้ไหม ออกละ โอ้ what the fuck อะไรครับเนี่ยถ่ายรูปภายในตัว โอ้โห อุ้ย เอา เราเข้าปากซอมบี้เหรอ เข้าไปทำไม เดี๋ยว แล้วตรงนี้ห้ามโดนแน่นอนโอ้โหเดี๋ยวนะ โอเค ห้ามโดนเหมือนเดิม checkpoint มีมือ โอ้โห กินคนไปกี่คนโอ้ยมองตามเราด้วย แล้วตรงนี้จะผ่าน ยังไงโอเค ผ่านได้ง่ายๆ เหมือนเราจะอยู่ตรง เหมือนเราจะอยู่ตรงลำไส้แล้วนะ อ่ะกระโดดโอ้ย เอาใหม่ขออีกรอบนึงโอเครอด ตรงนี้โอ้โห ที่ไหนเนี่ย กระโดด ก็ธรรมดากระโดดไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยว ทำไมเครื่องในมันปั่นป่วนจังอะ เครื่องในโคตรปั่นป่วนเลย อ่ะ ผ่านแล้ว ไอ้นี่อะไรอ่ะ ฮะ มีดเหรอ มึงกินมีดเข้าไปเหรอ โอเคขึ้นโอ้โหไม่ชอบแบบนี้เลย โอ้โห อ๋อตรงนี้หัวใจ ตรงนี้สมองโอ๊ย อุ้ย สมองมีเสียง โอเค ตรงนี้โอ้ โอ้ เดาได้เลยว่าน่าจะเป็นโอ้ เดาว่าน่าจะเป็นอุจจาระแน่นอน เอ้ยโอ้ what the fuck ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ขึ้นขึ้นขึ้นยังไง โอเค ขึ้น ผมก็อยากขึ้นโอ้อ้าวอ๋อ เหมือนเราจะรอดจากซอมบี้แล้วมันก็สว่าง แล้วตรงนี้มันคืออะไร ฮะ โอ้โห เป็นที่โคตรแปลกเลยโรงพยาบาลจริงไหมเนี่ย Checkpoint โอ้โหโรงพยาบาล โอ้หัวเราะอุ้ย โอ้ใบมีด แล้วตรงนี้ อุ้ย ต้องกระโดดใหม่ อ่ะฮะ checkpoint แล้วไปไหนอ๋อไปทางนี้ run move เดินวิ่ง เดี๋ยวด่านเท่าไหร่เนี่ย22โอเคขึ้นกล่องเหมือนจะ ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้จบแล้ว เหรอ8 นาทีเอง What the fuck คือผมกระโดดเร็วไปหรือเปล่า นะ ก็มันเป็นเกมแนว obby ผมน่าจะรีบเกินไปเพราะมันผมเล่นในคอมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์เล่นในโทรศัพท์ผมว่าน่าจะยากกว่า นะ โอเค ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเกมผี แต่ช่วงนี้ไม่มีเกมผีเลยโอเคเจอกันคลิปหน้าไป